สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ เครื่องพิมพ์ Sunmi Cloud Printer รุ่น เอ็น ที สองหนึ่งสอง นะครับ ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ขนาด สอง นิ้วนะครับ การเชื่อมต่อแบบ Bluetooth นั่นเอง เอามาใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน Ocha นะครับ บนเครื่อง Sunmi ดี สอง เอส นะครับ การเชื่อมต่อของเครื่องพิมพ์เนี่ยจะเป็น Bluetooth นะครับ การทำงานก็คือเราเอาเครื่อง Ocha เนี่ยมาต่อ Bluetooth กับเครื่องพิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าในแอป Ocha ว่าให้มีเครื่องพิมพ์ครัวนะครับ เป็นตัวนี้นั่นเอง ตอนนี้ผมตั้งค่าไว้หมดแล้วนะครับ ก็การทำงานก็คือเรากดสั่งอาหารนะครับ แล้วกดบันทึกครับ แล้วก็เลือกไว้ที่โต๊ะพักโต๊ะหนึ่งนะครับ นั่งนั่งโต๊ะหนึ่งอ่าบันทึกเลยอ่าเครื่องพิมพ์ครัวก็จะพิมพ์ครัวมาแบบนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นหน้ากว้าง สอง นิ้วนะครับ ไม่มีคัตเตอร์ เราต้องฉีกกระดาษเองแบบนี้ครับอ่าอันนี้ตัวอย่างนะครับอ่าสองนิ้วนะครับ แบบนี้เลย การเชื่อมต่อของ Bluetooth เนี่ยก็ได้ในได้ระยะ ห้าถึงสิบ เมตรในที่โล่งนะครับ ถ้าร้านไหนร้านไม่ใหญ่มาก การเชื่อมต่อ สิบ เมตรได้อยู่ก็โอเคเลย สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าลองดูอีกทีนะครับ กดสั่งอาหารกดบันทึกครับ แล้วก็เลือกโต๊ะนะครับ บันทึก นี่ครับ นี่เลยนะครับอ่าสนใจนะครับ Sunmi Cloud Printer เอ็น ที สองหนึ่งสอง ตัวนี้นะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH ได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ ขอบคุณครับ